แล้วซัมเป้ก็กลับบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าสอนเฉลิมกำลังเตรียมจะแบล็กเมย์เรื่องหนังสือโป๊ของเขาแล้ว
จ้าฮันนะซัมเป้ เดี๋ยวดูหน่อย เนี่ย เฮ้ยนี่มันไม่ใช่หนังสือเรียนนี่นะ เฮ้ยหนังสือเรียนสมัยนี้แปลกนะมีรูปว่าบิวว่าบิวว่าบิว เอ๊ะถ้าเตี่ยรู้นี่คงแย่นะแหมเตี่ยรู้นี่คงแย่เขาคงไม่คงไม่ชอบเรื่องแบบปาชีอะไรอย่างเงี้ย
อย่าบอกเตี่ยนะ
ไอ้ไม่บอกก็มันไม่ได้อะแบบคือไอ้สร้อยประจำตระกูลมันมี จี พี เอส ติดอยู่ ป่านนี้เขารู้หมดแล้ว จี พี เอส อะรู้จักใช่ไหมไว้ติดตามตัว ไอพี่สาวแกเนี่ยก็โดนมาแล้วมีอาถรรพ์มีอาถรรพ์ พี่ชายแกก็โดนอาถรรพ์มันแรง ว่างั้นงี้เลย ขอเถอะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้นะ อันเนี้ยเอากลับไปเถอะ ไว้กำลังจะโตสร้อยเนี่ย ดูแลให้ เชื่อเชื่อพี่เชื่อพี่ต้องเชื่ออันนี้ต้องเชื่อ อืมเอาละ ขอเตือนเลยนะ รีบหนีไปเถอะนะเสียเนี่ยแบบกำลัง ร้อนเลยนะเขารู้กันหมดนะ โอ้โหแย่ไปเถอะโชคดีเดี๋ยวดูแลให้ดูแลให้ สวัสดีนะ สวัสดี โง่ชิบหายโง่ชิบหาย จี พี เอส ที่อะไร โอ้วันนี้ดวงดีจริงเว้ย เอาหลังบ้านเลยอะเดี๋ยวไอ้แก่ไม่เห็น
หายไปไหนวะ
โอ้ซัมเป้ผู้สิ้นหวัง เขาไม่สามารถทำตามที่เตี่ยหวังไว้ได้ ชีวิตเขาเหมือนจะจบสิ้นแล้ว แต่ในวินาทีนั้นเองคำสอนของเอเจก็พุ่งเข้ามาอยู่ในหัวของเขา
โอ้ ซัมเป้จำไว้ความลับไม่มีในโลก ที่เธออั้นไว้สักวันหนึ่งมันก็ต้องเผยออกมาอยู่ดี ดังนั้นเนี่ย บางครั้งเรื่องบางเรื่องที่เก็บไว้นานๆน่ะก็อันตรายกว่าเดิมซะอีก
เขาจึงตัดสินใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจึงตัดสินใจกลับมาสู้กับปัญหาไม่หนีไปอย่างพวกขี้แพ้นั่นไงหรอกซัมเป้มุ่งหน้ากลับไปยังบ้านโดยไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ทอมเป้จะเป็นอะไรท่าทางดูแปลกไป มีเรื่องอะไรเข้าไปคุยในบ้านก่อน แต่จะว่ามาสิ
เตี่ยครับ ผมทำผิดกฎตระกูล ผมซื้อหนังสือโป๊
อืม
เก่าจริง ถ้าจำไม่ผิดนี่มันรอยสักของบ้านผม
อืมเจ้าพูดก็ถูก ไม่เป็นไรซัมเป้ ข้าถือว่าเจ้านั้นสามารถจะแยกถูกผิดได้แล้วใครต่างหากที่ต้องขอโทษเจ้า ที่บังคับให้เจ้าทำอะไรบ้าบอมานาน โดยที่เจ้าไม่อยากเลย ตอนนี้ ข้าจะปลดปล่อยเจ้าเป็นอิสระแล้วในเมื่อเจ้ามีสัญลักษณ์แห่งบ้านซัมเป้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรมและการเติบโตแยกแยะถูกผิด ต่อไปซัมเป้ข้าจะไม่บังคับเจ้า จงทำตามใจเจ้าเถิด
เตี่ยครับ
อืมดีมาก ต้องเคลียร์สิสินะ บางทีข้าก็รำคาญนะ เอาล่ะไปเถอะ
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ